แบบนี้เรา เราถ่ายขาคนได้นี่ขาใครก็ได้ อ้าว ไม่รู้ว่าขาใคร ถ่ายแต่ขาเนี่ยเหรอ กระดิกกระดิกเนี่ย
ถ่ายแต่ขามัน
กระดิก อันนี้เท้าไม่ล้างนี่เท้าไม่ล้าง โดนแดดโดนแดด
เจลชวนชิมนะคะ
หน้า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 กับขามันต่างกันนะ
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาสิครับร้านที่คนเยอะที่
อ้าวคนนี้ไม่เห็นขา
คนที่ขาหายป้าไอแอนขาหายไอแอนขาหาย
เฮ้ย เห็นแล้ว
ไม่ใช่ขาหายพี่พี่เคยเห็นขามันเหรอ
เออขามันเตี้ยขามันหาย
ขาเขียบเงา
ขาเก็บไง
พี่พี่เคยเห็น
ฮะน้ำเปล่า
ฮะ
พี่เคยเห็นเขียดตาคำไหม
อะไรนะ
เขียดตาคำ
เออนี่เหรอ
เราเรากินส้มโอครับเราไม่ซีเรียสกับก๋วยเตี๋ยวเราเคยกินแล้ว
อึ้งเลยเหรอ อย่ามาว่าแอดมินนะไม่ขายนะเป็นไงเป็นไงหวานปะ
อ้าวก็มันทำไมค่อยกินด้วยหรือไง
ที่มาตอน
อันนี้อันนี้ใครซื้อเนี่ย
แม่พิรวันนะคะนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่เราได้มากินวันนี้นะคะ
เอ้าก็ก็พี่ซื้ออ่ะ ยังครับ
สั่งให้ปู่ยัง
ต้มยำ
สั่งแล้วครับ
มีหมูป้าแตนสั่งอะไรอ่ะ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่ง
อ่าหนูหนูเมื่อไหร่ก๋วยเตี๋ยวผมจะได้ครับเนี่ยหนู
อ๋อชาติหน้าค่ะ ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเอาเองค่ะ ไปทำเอาเองเลยค่ะ
เด็กร้านนี่ไหม
จะกินก็ไปกินเองค่ะ ล้างถ้วยเองด้วย
เด็กเด็กเสิร์ฟร้านนี่กวนตีนมากเลย
จะบีบคอลูกค้าด้วยค่ะ
พี่ถ่ายรูปอะไรถ่ายแม่ถ่ายแม่ก็นั่งเอาหน่อยเพราะว่าไม่ถ่าย
หึ
สั่งไปหรือยังคะอันนี้
สั่งแล้วครับ
ร้านค้ามีร้านค้ามีอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาส่งโต๊ะนี้นะ
มานี่ ค่อยค่อยลงพรุ่งนี้นู่น
เดี๋ยวเขาส่งโต๊ะนี้นะงั้นอ่ะ
มาฮันนี่
ได้เหรอ
ค่ะ เพราะว่า
โอ้ยฟังเอา
อันนี้โต๊ะสามสามสามสี่
ฟังไป
วางยาไปอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนเลย
เอาลงอีกก็ได้ อย่าเอาตั้งสูงหลาย
เออเจ้าสูบทำไม อันตราย
มันอยู่ของมันดีๆนะพี่
โอ้นี่ไงโอ้ได้แล้วขอบคุณครับ
ลุง ลุง ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงไม่ให้เกิดนั่งรถขนาด
นั่งนั่งตายบ่ได้รับอยู่โกนแล้ว
ตายังไม่หลับมันกลนแล้ว
คนเข้าใจ
จับโทรศัพท์เล่นอยู่นี่
นะ
รับในรับใน
โกนแล้ว
ตายังไม่หลับมันกลนแล้ว เวลามันจะหลับนะ มันก็กลัว มันกลัวเขาจะแบล็กเมย์มัน
มันอย่างนี้เวลาอันดับแรกไอ้เต๋ออะสังเกตได้เลยถ้ามันจะหลับแล้ว
เออใช่มันคู่คู่ก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ไม่
แล้วมันก็แล้วมันก็จะพลิกตัวนิดนึง
ผมมาสงสัย
นี่
เราก็
สงสารปูพอง
จะบอกเหตุว่าทำไมแอดมินน้อยอ่ะ
เออ เราก็ย่ำเท้าป๊อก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 ให้มันสะดุ้ง
เห็นไหม
อ่า
หน่อยมันจะได้บางทีมันพลิกตัวมันจะไม่ไม่โกนไง
แอดมินน้อยเวลามันนอนครับ จะทำท่านอนกลนนะแอดมินน้อยน่ะเพราะว่ามันเป็นอะไร
มันก็ หนักกว่าเก่าอีกเออเอาเอา
อืม
ไปเล่นไอ้เต๋อบ่อยไง
ปล่อยมัน
เออ
เออมันเวลามันมันเข้ามาห้องป้าก็นอนกลน
แต่
มันแกล้งเหรอ
อืมมันแกล้ง
ไม่แต่แต่ถ้าดึกๆมาน่ะ ถ้าผ่านไปชั่วโมง ไม่มีเสียงโกนนะ
อืม
หยุด
มันโกนแต่แรกๆเฉย
หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้
เฮ้ยให้ความดีมันบ้างให้ความดี
เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้
จริงเหรอ
อืม เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่
พูดให้ใครเชื่อเขาไม่ได้ไปนอนกับเขา
จริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วเอาเถอะ
คืนนี้คืนนี้กลอ่ะคืนนี้กลรู้เรื่องแน่
โอ้โหเขาเลยเนี่ย อร่อยอร่อย
เออ
มือจับโทรศัพท์ตามือเราเลยกวนได้นะโอ้กดหัวบ่ได้ครับรถเป็นกระจกหลังอะ
นั่งเฉยยังกลเลย อืม
กดหัวบ่ได้อีหลีเด้
เจ้าท้องหูเตะเจ้าท้องหูเตะ
ดีแล้วมืดจะได้ไม่หลับใน
โอ้ยหูโดนเลย
อู้ก็เพิ่งได้ขึ้นรถนำกันเนาะ
โอ้พี่ พี่เขาขายส้มโอเมื่อกี้เขา
เออ
เขาเอาใจใส่ลูกค้านะเขาปาดดู
เพราะ
เตอนะมีมากกว่านั้น
หัวมัน
อ๋อเขารู้
อีกแต่ไม่อยากแฉ
หัวมันหัวมันไอเนี่ยเขาไม่ขายเลย
เหรอ
มันเป็นอะไรนะเขาบอกอะไร
มันฟอ
มันกระดำบอก
มันเน่าครับ
เออ มันช้ำอ่ะ
อืม
ช้ำมัน หัวมันเน่าน่ะเขาไม่ให้เขาไม่ขายเลย
หัวเน่า
มียาฮันนี่อย่าไปกินขอกินแหน่วะ
เหรอ
เราก็เอาหนอนผลไม้มาด้วยเนี่ย
เหรอ
โอ้โห
ก็รีบเดินก่อนตายก่อน
ป้าได้กิน ป้าได้กินก่อนเพื่อนเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนลุงพลด้วยนะ
ลุง ลุง อันนี้ลุงซื้อใช่ไหม
เออเขาบอก
บอ
พอ
แล้วก็แล้วก็
สน่ะ
พอ
แปลตื่นอีกอย่างนะไม่หา
พอพอพอปอกส้มโอไปพักหนึ่ง
มันต้องแกล้งมัน
พอพอก็ปอกส้มโอนะ ปอกไปพูดไป
อุ้ยลายมือสวยเนี่ย
หน้าเหมือนลุง
เอาแต่งให้ดูลายมือแต่งหัวข้ออย่างไรไหมแต่งหัวข้ออย่างไรไหม
บอกว่า หน้าเหมือนลุงพลเนาะ
โอ้ย
พี่ของพี่เจได้แล้วนะคะ
เราก็ว่า
อ้าวเจเจ
อาเจเจ
หน้าเหมือนลุงพล
อืม
เจ้ามีเป็นลุงพล
หน้าเหมือนลุงพล
มาไม่ทีแล้วรัก
พอก็เดินมาอีกประมาณห้าเมตรห้าเมตรหกเมตร
ไม่ใช่
วิ่งถือส้มโอมาขอถ่ายรูปด้วย
ไม่ใช่
เหรอ
อันนี้ขายส้มโอให้ลุงพลยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ส่งมอบ
เอาเมนูเจเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนี่นะ
ตอนเขาอยู่หน้าร้านบอกหน้าเหมือนลุงพล
ลุงสร้างก๋วยเตี๋ยวอะไรไป
ไม่รู้เขาบอกเขาสั่ง
เหรอ
สั่งให้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวมาถ้ามากินที่นี่เราต้องตามใจเขา
เอาแล้วเขาเนาะ
ครับขัดใจเขาไม่ได้เพราะเขาไม่พูด
เอาไม่พูดเหรอ
เตือ
แล้วเขาว่าไงแล้วเขามา
ตาซอนพิเศษ
นี่ให้พิเศษเลย
โดนโดนตะเกียบทิ่มตาเลยก่อนก่อนโดนตะเกียบทิ่มตา ขับรถได้มันตรงทางไงแม่ผมไว้ผมไว้มืดอะโอ้โห
โอ้ย
ลุ้น
พวกเจ้าขับรถไม่มีหลุมค่อยขับรถหลุมตลอดทางเลย
รอแอนขยับก่อน
โอ้
ยึดโทรศัพท์ได้แล้ว
แอนกำลังเยอะขยับ
ไปท่านเดียวกัน
ยึดโทรศัพท์ได้แล้ว
เฮ้ยป้าแตนเบิ้ลเลย
อุ้ยได้ของลุง
โอ้ยอ๋อของลุงเหรอ
นี่พวกเจ้าขับรถไม่มีหลุมไง โอ้โห
ค่อยไม่พุงเลยนะเนี่ย
เหรอ
ล้อเจ้ามันล้อใหญ่
ใช่
ขับรถล้อค่อยเล็กมันต้อง มีหลุมเล็กๆเขาก็ต้อง
อ๋อ
เออหลบหลุมแต่หลบมันต้องหลบอย่างนี้นะแต่นี่แบบค่อยๆเอียงค่อยๆเอียงหลบหลุม
สายหน่อย
ลบ ลบหลุมแต่เวลารถมาได้เดี๋ยวนี้
ไอ้มืดโอ้ยมืดนั่งนั่งหากันสองคนในรถ
เลือด
นั่งหากันไว้สองคน
กันน่ะรับ
ก็เห็นแล้วคลิปพวกเจ้าน่ะ
นะ
พวกเจ้าใส่ลายค่อย เหยียบตุ้งเท้านิดหน่อยนิดหน่อยก็ว่าตุ้งปี
มันเกือบเต็มเกือบเต็ม
ไม่จริงๆนะลุงนะ เวลาตามลุงจีดีนะอีกสักหน่อย
อันนี้ของ
อ่านี่พยานนี่
นั่งมาด้วยกันนะเนี่ย
พยานพยาน
นั่งอยู่ในรถก็ไม่เห็นล้อรถอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังขำอยู่ยังขำอยู่
ยังไงเนี่ย
ห้ามไม่เบิ้ลเหรอ
ไม่ให้กลับเลยไปนั่งรถพี่นาทีเลย
งานมาแล้วงานนี้
งานมาแล้ว
เอาให้เต๋อกลับไป
ไอ้ตึกเอาไป
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เอาไอ้ตึกเอาไป
ไม่ต้องปรุงครับรุ่นนี้
เหรอตั้งน้ำตั้งน้ำให้ลุงยังป้า
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
เครื่องปรุงหมด
โอ้ก็ปรุงหมดเลย
ที่ไม่ต้องปรุง
หมดทุกอย่างเลย ครบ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 ทุกอย่างเสียงชื่อเสียงทั้งหมด
ลุงนั่งโต๊ะยี่สิบหกดิเขาไปได้กันหรือยังเนี่ยจะได้สงบสุข
หวยก็มา
ยังอยู่ดีไอ้นี่เกินไปสิบห้าแล้วเนี่ย
ต้องถามแอดมินนะป้าแอดมิน
ดู ไม่เวลาเขาสั่งน้ำมันก็สั่งเลยเต๋อเต๋อ
ล้างน้ำไหมเลย
เสร็จเต๋อแล้วเสร็จเต๋อแล้ว เต๋อกินแล้ว
ในน้ำมะพร้าวอ่ะ
บักเต๋อกินแล้ว
เออเออ
เต๋อกินแล้ว
ผมซื้อมาให้เต๋อ
อ๋อของเฉยๆอ่ะ
ไม่
เวทเหรอ
เบื้องตา เบื้องตาพร้อมเด้เบื้องตาพร้อมเบื้องตาพร้อม
กันซื้อไม่เท่าเลยนะแก้วแก้วสุดท้าย
แอน
ยกยกโหลขึ้นอย่างนี้เลยอะ
ทำไม
ยกโหลเขย่าเลยอะ
รักกินทำไมกินก่อนไม่ไหว
แล้วพ่อน้ำตาลน้ำตาล
อร่อยมากครับอร่อยมาก
อดใจไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องปรุงเลยครับรุ่นนี้
อืมกลับมาอีก
อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยของผมเนี่ย
อืม
เอ๊ะไม่รู้ไม่ครัวคนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
อร่อย
เหนียวอร่อย
อันนี้มีลูกชิ้นแฝดนะครับ
อ้าว
เฮ้ย
ครับลูกชิ้นแฝดครับ
ไม่มีใครได้เลยนะเนี่ยทางร้านไม่มีใครได้
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อืม
อ้าว นึกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใช้ลูกชิ้นแฝด
ดีนะลูกชิ้นแฝดไม่ได้เมียแฝด
โอเคครับ
หายเลยนะ
นะ
เอ๊ะเหมือนเราจะดีใจเลย